เอ็นไม่มีเกล็ดเป็นขนนะนี่เดี๋ยวให้พี่น้องแต่ยกจงอางมาให้ผมหน่อยนะดูใกล้ๆครับดูใกล้เป็นหัวเหมือนปลานะเคยเห็นไหมพ่อ ผมไม่เก็บตังค์นะไม่มียาขาย เล่นน้ำหัวเหมือนปลาผมเอามา3 ตัว มันตายไป2 ตัวครับ นะถ้าผู้ไอ้ดับตัววันพระจะตายไป2 ตัวแล้ว มันขาดน้ำไม่ได้ครับถ้าขาดน้ำมันตายมันตัวแห้งมันตายไม่มีกระดูกนะไม่ทำร้ายใครไม่มีกระดูกครับเป็นเอ็นและไม่มีเกล็ดครับเป็นขนนะมี2 ลิ้นด้วยกันเห็นไหม เป็นขนพี่เราจับดูดิขนมันคล้ายๆกับตะบุ้งตะไบนะ นี่ ยกจงอางมาดูจงอางขอน้ำมาวางให้ด้วย ดูจงอางใต้บ้างครับลายลูกหวายหางตาช่างนะฮะน้อยคนที่จะเห็นจงอางใต้ ส่วนใหญ่จะเห็นจงอางภาคเหนือและอีสาน เรามาดูจงอางใต้เดี๋ยวตามด้วยตัวใหญ่40 กว่ากิโลครับ